โอ้พระเจ้านี่เหรอแอดมินอุ้ยเสกสายฟ้าลงมาครับผมโอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าทั้งแบบเลยสุดยอดไปเลยครับผมผ่าลงมาเลยพี่ส่วนผมจะได้รวยๆเอาล่ะทุกคนตอนนี้แมป Grow a Garden กำลังจะอัปเดตนะครับมาเรามาเคาน์ดาวกันสาม สอง หนึ่งดูซิว่าจะมีอะไรครับผมนะ เฮ้ย What อยู่ๆพี่ได้อะไรมาวะเนี่ยอู้พระเจ้าเอาแล้วผมตอนนี้เข้า cutscene อะไรมาบางอย่างนะครับเรากำลังเจอไก่กำลังจิกแผ่นดินพี่อุ้ยมีซอมบี้เอ้านี่มันฉากไมค์คราฟในตำนานนี่หว่าทุกคนเฮ้ยมันจะสู้กันเหรอวะเนี่ยเอาจังวะนี่เอาเฮ้ยไก่พี่วิ่งหนียังไงต่อ <laughs> หน้าซอมบี้ฮาจัดอุ้ยเอาแล้วผมโอ้ยิงเลเซอร์สีแดงไก่พี่ตายเอ้าไอ้นกฮูกอะไรเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเราได้ไก่ซอมบี้ครับผมเชโดมันทำอะไรได้วะเนี่ยขอไปดูหน่อยสิเราก็ทำการวางไปเลยครับผมฟึบเฮ้ยทุกๆครึ่งชั่วโมงครับผมนะมันจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ผลไม้เรากลายเป็นผลไม้ซอมบี้ว่ะแล้วก็มีผลไม้ใหม่เข้ามาทุกคนนะเป็น beanstalk seed นะครับก็จะบอกเลยว่านี่มันผลถั่วอะไรวะเนี่ยเราก็ทำการซื้อไปเลยผมนะเจ็ดร้อยสิบห้า Robux นะครับต้นอะไรก็ไม่รู้จัดไปน้องชายมาลำดับถัดไปพี่เพิ่มจะเคลียร์สวนพี่ครับทุกคนนะพี่รู้สึกว่าสวนพี่เนี่ยมันจะรวยเกินนะครับดูทรงแล้วเนี่ยถ้าเราเอาผลไม้ไปขายทั้งหมดเนี่ยน่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทคือก็จะบอกเลยว่าสถานะผลไม้เนี่ยอัปเดตเข้ามาเพียบเลยครับผมนะอย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนั่นก็คือสถานะดิสโก้ทุกคนนะ ในดูซิว่าผลไม้ดิสโก้เนี่ยมันจะขายได้ราคาดีหรือเปล่าผมนะมาเรามาลองสอบถามราคาดูว่าผมนะอันนี้น่าจะเป็นทุเรียนนะอุ้ยขายได้หนึ่งล้านครับผมทุกคนแต่พี่เพิ่มก็อยากรู้นะครับนะว่าผลไม้ติดสถานะซอมบี้เนี่ยมันเป็นยังไงวะทุกคนนะโอเคเราจะสังเกตได้ว่าพี่เพิ่มมีต้นไม้ดิสโก้หลายอันเลยเนี่ยคือตอนที่เราเข้ามารออัปเดตเนี่ยทางแอดมินเนี่ยเขาเปิดเพลงแบบให้เต้นกันนะแล้วผลไม้ก็กลายเป็นสถานะดิสโก้ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่มารอเล่นอัปเดตเนี่ยจะต้องได้ผลไม้ดิสโก้แน่นอนตอนนี้พี่ได้ไม้ไผ่ติดสถานะซอมบี้ว่ะทุกคนนะก็จะบอกเลยว่ามันจะออกเป็นออร่าเขียวๆนะครับเห็นไหมสังเกตได้ยากจัดเลยนะสถานะซอมบี้เนี่ยนะขอลองเช็คราคาดูซิว่าได้เท่าไหร่ครับผมไม้ไผ่อันนี้อู้ได้ห้าแสนนะครับมาเราจะทำการขายผลผลิตในสวนเราให้หมดเลยนะครับนะล็อตแรกเราจะได้เท่าไหร่ครับผมมาอู้ได้มาเก้าสิบหกล้านครับผมเชโดก็จะบอกเลยว่านี่ขนาดยังเก็บไม่หมดนะเนี่ยคือแบบสวนพี่ตึงเกินนะแล้วน้องๆอ่ะเล่นแบบนี้จนมีเงินกันเท่าไหร่แล้วครับผมนะคอมเมนต์บอกพี่เพิ่มหน่อยไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อเจอน้องๆใจดีไงเอาเงินมาบริจาคพี่ด้วยเออพี่ต้องการประมาณ
Okay.
หนึ่งหมื่น ล้านบาท ก็จะบอกเลยว่าใครที่มีไอ้ซอมบี้เด็กขี่ไก่เนี่ยก็คือโชคดีมากนะครับ พี่เพิ่มรู้สึกว่าเขาไม่น่าเอามาขายนะ เขาแจกเฉพาะแบบให้คนที่เข้ามารออัปเดตได้กันไปครับผมนะ น้องๆคนไหนได้ก็ต้องบอกเลยว่าโชคดีจัด ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอัปเดตใหม่นะผมนะ มันเป็นร้านค้า Blood Moon มาทุกคนดูดิ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีไอเทมใหม่ๆเนี่ยเข้ามามากมายครับผมนะ สุดจ้าดูดิครับ Bud banana seed ครับผมต้นกล้วยสีเลือดจัดไปเลยน้องชายสามเมล็ดนะครับผมซื้อไปเลย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นเม่นสีแดง จัดเลยครับอีกหนึ่งนะผมตัวละ ยี่สิบสาม ล้านนะ ซื้อทีนี่แห้งเลย และที่สำคัญครับผมนะ มันมีกล่อง mystery box นะครับ ราคา สิบ ล้านบาท ขออนุญาตดูซิมันคืออะไร เอาละผมตอนนี้มันก็เกิดพระจันทร์สีเลือดอีกแล้ว ไหนดูซิว่าเราจะซื้ออะไรกันอีกครับผมนะ ดูดิเฮ้ย Night Seed Pack ครับผมนะ เล่มละสิบล้านครับผมจัดไปเลยน้องชาย Moon Melon Seed ครับผมทุกคนมาแล้ว จัดเลยครับอีกสองอู้แล้วก็มีเสาครับผมนะ เป็นเสา Shooting Star นะครับ ซื้อไปเลยอีกสิบสองล้าน โอ้โห ตังค์พี่เหลือ สองหมื่นห้าพัน เฮ้ย นกอันนี้หก หกสิบล้านเอามาเร็วๆ เอาเงินมาเร็ว พี่พลอยขอตังค์หน่อยเร็วๆ ขายเลยครับผมนะ Blossom Candy Feed นะครับ อู้ได้มาสองร้อยล้าน <laughs> พี่พลอยรวยจัดเลยว่ะทุกคนเฮ้ยพี่จะต้องรีบไปซื้อนกฮูกครับผมนกฮูก Blood Moon จัดเลยน้อง หกสิบล้านครับผมนี่ เดี๋ยวพี่จะซื้อบัตรกีวีด้วยครับผมนะ ดูซิมันทำอะไรได้นะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux จัดไปเลยน้องแซวอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอทุเรียนเป็น Moon Bud ว่ะทุกคนเชโด ก็จะบอกเลยว่า Moon Bud เนี่ยก็เป็นสถานะล่าสุดนะครับ นี่มันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะ ดูซิว่าลูกนี้ขายได้เท่าไหร่ครับผมทุกคนดูทรงน่าจะแพงเอาเรื่องมาผมขายได้เท่าไหร่อ้าว อุ้ยขายได้สองล้านครับผมทุกคนนะ ก็จะบอกเลยว่านี่ขนาดลูกเล็กๆนะผมทุกคนนะ ถ้าเป็นลูกใหญ่เท่าบ้านน้องๆเนี่ย มันก็จะต้องได้หลายสิบล้านหลายร้อยล้านแน่นอน แต่พี่สังเกตดูว่าสวนพี่เพิ่มเนี่ยค่อนข้างแบบผลไม้ลูกเล็กหมดเลยนะอ่ะแล้วตอนนี้เราก็พร้อมที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่ๆลงไปแล้วครับผมนะ ขออนุญาตทำการปลูกต้นถั่วนี้นะครับเป็นอันแรกนะ แล้วก็อันนี้เป็นต้น Moon Melon ครับผมนะ ก็หวานๆไปนะครับ ดูทรงก็น่าจะต้นไม่ได้ใหญ่มากโอเค
Okay.
อันต่อไปก็จะเป็นต้น bud banana ผมทุกคนนะ กล้วยสีเลือดอะไรอย่างนี้เหรอ วางไปเลยน้องชายโอ้โห จากนั้นพี่ก็จะวาง master sprinkler ครับผมนะ คือก็จะบอกเลยว่าอันนี้อันละสิบล้านหรือยี่สิบล้านไม่รู้นะครับอุ้ยวางไปเลยน้องชายโตไวเด้อ เดี๋ยวพี่วางหลายๆสปริงเกอร์ครับผมทุกคนนะ พอดีว่าพี่เพิ่มซื้อตุนไว้เยอะนะครับ เผื่อมันจะกลายเป็นต้นไม้ยักษ์อะไรให้พี่อย่างนี้ เออจัดไปเลยน้องชายโอเค ดูเหมือนว่าจะมีต้นหนึ่งใหญ่มากเลยว่ะทุกคนนะ พี่เพิ่มไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นถั่วยักษ์หรือเปล่านะครับ อันนี้เราก็ต้องมารอดูกันนะ อ่าลำดับถัดไปผมนะเราก็จะมารีวิวสัตว์เลี้ยงนะครับระหว่างที่รอต้นไม้มันโตนะเริ่มจากไอ้นกฮูกหกสิบล้านอันนี้เลยครับผมนะดูซิว่าเขาทำอะไรได้นะครับคือความสามารถของนกฮูกตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือเร่ง speed อี เอ็กซ์ พี ให้กับสัตว์เลี้ยงครับผมทุกคนนะเฮ้ยทำไมพี่เพิ่มรู้สึกว่าอันนี้มันไม่ค่อยดีเลยวะแล้วก็อีกตัวนึงครับผมนะนั่นก็คือเจ้าเม่นบัตรมูนนั่นเองนะครับดูซิว่าเขาทำอะไรได้นะรู้สึกว่าเจ้าเม่นบัตรเนี่ยมันจะทำให้ผลผลิตเรากลายพันธุ์นะครับและอีกตัวนึงก็จะเป็นบัตรกีวีครับทุกคนนะมันจะทำให้เราเนี่ยฟักไข่ได้เร็วขึ้นนะครับพี่ว่าซอมบี้ขี่ไก่ของเราเนี่ยตึงสุดแล้วผมนะผลไม้ติดสถานะซอมบี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ยคือตอนนี้เมล็ดพันธุ์ใหม่ๆที่เราปลูกเนี่ยเริ่มโตแล้วผมนะบางเมล็ดเนี่ยก็กลายพันธุ์นะครับทำให้มันมีขนาดเริ่มเทิมเลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าพี่ไม่คิดว่ามันจะโตมาแล้วมันจะดูเละเทะขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยทุกคนพี่เพิ่มคิดว่าไอ้ต้นถั่วพี่เนี่ยน่าจะเป็นต้นยักษ์นะครับเพราะว่ามันสูงมากเลยทุกคนมีน้องๆคนไหนปลูกแล้วมันสูงแบบนี้บ้าง นี่คือมันเพิ่งโตได้แค่แบบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่คือแบบเริ่มสูงละหรือว่ามันจะเป็นต้นถั่วยักษ์จริงๆเออฝากน้องๆช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้มันหน่อยนะเอาเราทุกคนตอนนี้ผลผลิตของเราเนี่ยก็โตครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับโอ้โห ก็จะบอกเลยว่าแต่ละต้นที่พี่ปลูกเนี่ยออกมาแบบลูกเบลเลอร์เลยนะคือบางลูกเนี่ยมันกลายเป็นสีทองเลยครับผมนะก็บอกเลยว่าขายได้หลายล้านแน่นอนเออแล้วตอนนี้ต้นถั่วของพี่เนี่ยก็เติบโตไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันกำลังผลิตถั่วให้พี่อยู่เออพี่เพิ่มก็ไม่คิดว่าผลไม้ที่พี่ปลูกไปเนี่ยมันจะลูกใหญ่ขนาดนี้ครับทุกคนนะหรือว่าพี่เพิ่มใช้ Master Sprinkler วะ คือแบบมันกลายพันธุ์ลูกยักษ์หมดเลยอะจังวันนี้พี่ว่าพี่จะปีนต้นถั่วพี่หน่อยครับผมนะรู้สึกว่ามันจะสูงใหญ่เหลือเกินนะเอ้ยน้องขึ้นไงวะเนี่ย รู้สึกว่าเมล็ดถั่วของเราเนี่ยจะ drop อยู่บนยอดเลยทุกคนนะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามัน drop ทีละเม็ดเองเหรอวะ พี่ว่ามันน่าจะ drop ได้เยอะกว่านี้นะครับเออ ว่าแต่ คนข้างๆพี่เนี่ยใครวะ ดูทรงมันน่าจะเป็นต้นถั่วทั่วไปครับผมนะถ้าต้นถั่วยักษ์เนี่ยมันน่าจะต้องสูงกว่าไอ้ต้นแคคตัสต้นนั้นแน่นอนโอ้โหดูดิต้นเบลเลอร์เลยลูกนิดเดียว พี่ว่าเรามาดูข้างล่างดีกว่าผมทุกคนนะมีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับโอเค เดี๋ยวพี่เพิ่มเนี่ยจะรอให้บางลูกอะมันติดสถานะนะครับมันจะได้ขายได้แพงๆนะแต่ว่าบางลูกเนี่ยพี่ก็จะเด็ดมาให้น้องๆดูนะว่ามันขายได้เท่าไหร่นะครับอย่างเช่นลูกนี้จัดมาอันนี้ก็จะเป็นผลมูนเมลอนครับผมทุกคนนะบอกเลยว่าน้ำหนักสามสิบเอ็ดกิโลนะครับดูซิว่าขายได้เท่าไหร่ครับผมผลไม้เมล็ดใหม่แบบนี้ได้เท่าไหร่ครับฟึบอุ้ยได้สองแสนเองเหรอวะโอ้โห ลูกตั้งใหญ่ได้สองแสนเองก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมมันจะต้องรอให้ติดสถานะครับผมนะเดี๋ยวพี่เพิ่มเนี่ยจะรอบัตรมูลดูนะครับพี่ก็หวังว่าผลไม้ยักษ์พวกนี้เนี่ยมันจะติดสถานะนะ เฮ้ย อู้อะไรตกวะ เฮ้ย ดาวตก ตกใส่ผลไม้พี่ใช่ไหม แล้วก็มีอีกหนึ่งอัปเดตนะทุกคนนะนั่นก็คือเป็นฝนดาวตกนั่นเองนะ ถ้าแบบว่าฝนดาวตกมันหล่นมาโดนผลไม้แล้วเนี่ย มันก็จะติดสถานะ Celestial นะครับ เออ ก็บอกเลยว่าขายได้แพงขึ้นแน่นอน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าพี่เพิ่มเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นะ ผลไม้ของพี่เนี่ยก็ติดสถานะเพียบเลย แต่ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าพี่เพิ่มไม่เจอ Blood Moon เลยว่ะทุกคนนะ ซึ่งก็บอกเลยว่ามันน่าจะเกิดยากพอสมควรครับผมนะสำหรับอัปเดตนี้ เอาเป็นว่าพี่เพิ่มจะเริ่มเก็บเลยครับผมทุกคนนะ เพราะว่าพี่อยากจะรู้ราคาแล้วว่าผลไม้ใหม่เนี่ยมันจะขายได้แพงกระเป้า เริ่มจากเมลอนมูนทองคำเลยได้มาแล้วครับเมลอนมูนยักษ์นะครับผมนะ ติดสถานะ Celestial แล้วก็ Frozen เฮ้ย นี่มันติดสถานะฝนดาวตกด้วยเหรอเนี่ยจางวันนี้เอามาเช็คราคาดูครับผมนะ จะขายได้เท่าไหร่นะครับ ผลเบลเลอร์เลยมา ขอฟังราคาครับผม โอ้โห ขายได้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครับผม โอ้ my god พี่เพิ่มไม่เคยได้ หนึ่งพัน ล้านมาก่อนเลยนะ โอ้โห ของดีจัดครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพี่ลองผลธรรมดาดูบ้างครับผมนะ แต่ว่าติดสถานะ frozen นะครับ หรือว่าแช่แข็งนั่นเอง ไหนดูซิขายได้เท่าไหร่ครับผม ผลใหญ่ๆแบบนี้ ห้าสิบ ล้าน โอ้โห เวอร์จัดเลย ไหนลองเป็นเมลอนชิลดี เมลอนมูนชิล ไหนดูซิว่าได้เท่าไหร่ครับผมนะ โอ้โห ยี่สิบ เอ็ม ครับผม คือผลเล็กๆแบบนี้ก็ ยี่สิบ ล้านนะครับ โอ้โห สุดจัดเลยว่ารวยแล้วงานนี้ และคือแบบล็อตนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆครับผมทุกคนนะ พี่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพี่ใช้สปริงเกอร์มาสเตอร์นะครับ เออ แล้วก็เป็นผลทองคำเนี่ยเพียบเลยนะ อ่ะ แล้วตอนนี้กระเป๋าพี่เต็มครับผมนะ พี่เบิร์จะทำการขายให้หมดไปเลยนะครับ ดูซิว่าพี่จะทำเงินเท่าไหร่ล็อตนี้อ่ะ เฮ้ย มาผม ขอดูหน่อย ฟึบ โอ้โห สี่พันล้านครับผม แม่เจ้า จากหลักร้อยล้านสู่หลักพันล้านครับผมนะ โอ้โห อัปเดตนี้เนี่ยทำให้พี่เป็นมหาเศรษฐีแล้ว ยาฮู อ่ะก็มานี่ครับผมนะสำหรับอัปเดตแมป Grow a Garden นะครับ พี่เพิ่มเนี่ยก็มีเงินแตะพันล้านกับเขาสักทีนะ และน้องๆที่เล่นแมปนี้เนี่ยมีเงินกันกี่บาทแล้วครับผมนะ ฝากคอมเมนต์บอกพี่เพิ่มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วย เพื่อใจจากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ